5 ปีไม่มีค่าหนุ่มจับได้เมียนอกใจแอบมีชู้ไม่รั้งไว้แถมยกคนรักแลกกับวัว1 ตัวบอกมีศักดิ์ศรีมากพออยากเห็นคนรักมีความสุขข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่เป็นที่สนใจบนโลกออนไลน์ค่ะเมื่อชายชาวอินโดนีเซียจับได้ว่าภรรยามีชู้ยอมมอบภรรยาให้กับคนรักใหม่พร้อมรับวัวและเงินชดเชยเพื่อยุติเรื่องราวอย่างสงบและรักษาศักดิ์ศรีของตนเองสื่อท้องถิ่นได้รายงานเรื่องราวของชายคนนี้จากพื้นที่ตอนใต้ของประเทศซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของชาวเผ่าโลทากีได้แต่งงานกับภรรยามานานกว่า5 ปีแต่แล้วในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเขากลับพบว่าภรรยาสุดที่รักแอบมีสัมพันธ์กับชายอีกคนในห้องพักแห่งหนึ่งเขาได้นำหลักฐานรวมถึงรถจักรยานยนต์ไปแจ้งตำรวจจนทั้งคู่ยอมรับสารภาพความสัมพันธ์ดังกล่าวโดยชายคนรักใหม่ถูกระบุว่าเป็นพนักงานของบริษัทเหมืองแร่แห่งหนึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นฝ่ายชายได้ขอความช่วยเหลือจากผู้นำชุมชนเพื่อจัดพิธีตามประเพณีโมเวียซาราปูซึ่งในภาษาท้องถิ่นหมายถึงการปล่อยวางและการคืนสู่สันติโดยพิธีนี้เป็นธรรมเนียมดั้งเดิมของชาวโทลากีที่ใช้เพื่อคืนความสมดุลและยุติข้อขัดแย้งในชีวิตคู่ซึ่งในพิธีฝ่ายชายได้มอบภรรยาให้กับชายคนรักใหม่ต่อหน้าผู้นำชุมชนญาติพี่น้องและชาวบ้านพร้อมกล่าวถ้อยคำอย่างเศร้าสะเทือนใจว่าโปรดดูแลเธอให้ดีอย่าทำร้ายเธออีกเลยเธอไม่เคยมีความสุขกับผมเลยสักครั้งชายคนรักใหม่จึงมอบของชดเชยตามประเพณีประกอบไปด้วยวัว1 ตัวผ้าพื้นเมือง1 ผืนหม้อทองแดง1 ใบและเงินสดจำนวน300 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 9,800 บาททางหัวหน้าหมู่บ้านยืนยันว่าการแต่งงานของทั้งคู่ได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้วตามกฎหมายจารีตของชาวโทลากีผู้หญิงสามารถผ่านพิธีดังกล่าวได้มากกว่า1 ครั้งแต่ถ้าหากทำเช่นนั้นอีกเพื่อหาคู่ใหม่ก็จะถือเป็นเรื่องน่าอับอายและสร้างความเสื่อมเสียต่อเกียรติของตนเองและครอบครัวเหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ชาวเน็ตบางคนแสดงความคิดเห็นว่าเป็นฝ่ายชายที่มีจิตใจกว้างขวางและมีเหตุผลรู้ว่าเมื่อใดควรปล่อยวางคือความรักที่แท้จริงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่ว่าจะมีพิธีหรือประเพณีมารองรับเพียงใดการทรยศก็ยังคงเป็นการทรยศอยู่ดีขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ